เดี๋ยวฟังก่อนสิ ฟังก่อน <laughs> คุยก่อน นี่ ถ้าแม่ถือปืนแบบนี้ใช่ไหม นี่พี่ใหม่ฟังแม่ก่อน ถ้ามือนี่ <laughs> ฟังแม่ก่อน ถ้าแม่ถือปืนอะ แม่ยังไม่ได้ยิงเลย ถ้าแม่ถือปืนอย่างนี้แล้วแม่ยิงปุ้งอย่างนี้แล้วปีใหม่นอนแล้วก็ชักเลยนะโอเคปะโอเคไหมอ่ะโอเคนะโอเคนะเอาเอาแม่ถือแล้วปุ้ง อ๋ออ๋ออ๋อชัก
ชัก
ชัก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 นิดเดียวเองอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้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 อ่ะแม่ยิงปุ้ง เอายังแม่ยิงอีกทีหนึ่ง พิ้วอะไรอะไร
เออ ตาย
ชักกลับหลัง
ขึ้นมาตายข้างบนเลย
ชักกลับหลังเอา
ขึ้นมาตายข้างบน ชัก
เอา เป็นหนังอินเดียนะ เอามันอยู่ตรงนี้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  ตรงนี้ก่อนแน่อ่ะไม่ยิงแล้วนะไม่ยิงแล้วนะ ปุ้ง
ตาย
อ๋อ
ตายข้างบน
มาตายในอ้อมกอดอ๋อตายในอ้อมกอดโอเคได้อยู่
ขึ้นมาตายข้างบน เออปีใหม่นี้
นี่ลงมาตรงนี้ตรงนี้ก่อนนี่
เออมีการขึ้นมาตายข้างบนด้วยนะ
นี่ลงมายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ก่อนเร็ว เร็วสิ เอ๊ะ เอ๊ะ ยิงแล้วนะลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมา ยิงแล้วปุ้ง
ตาย ชักชัก
ไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยสิเก่งจังเลยจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บอืมอืมอืมจุ๊บจุ๊บอีกทีนึงเก่งจังเลยจุ๊บจุ๊บอีกทีนึง จุ๊บจุ๊บไม่ดิอืมเก่งจังเลย
Wow.
เดี๋ยวยิงใหม่ดิยิงใหม่สิยิงใหม่อีกรอบสิ
อ่ายิงมาอีกรอบสิ
ยิงใหม่อีกรอบสิ
ดูสิฟุกปะปิ้ว
เอ อ
อ๋อ
ชักด้วย
แล้วต้องแล้วต้องกอบหางไว้ด้วยต้องเก็บหางด้วยนะ
ปากชัก
ตายแล้วต้องเก็บหางด้วยนะ
ดูชักตาย
เอาชักชักสิชัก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 
ที่โดนยิงก็ชักเลยนะ
ชักเอาชักนานไปแบบนี้
ยิงใหม่ยิงใหม่เร็วยิงใหม่เร็ว
เอาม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 าอยู่ตรงนี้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  เดี๋ยวสิขึ้นมายังไม่ชักเลยตรงนี้
เดี๋ยว ฟื้นแล้วฟื้นแล้วเอาเอา
ปืนแล้วมาไม่จะยิงแล้วนะไม่เตรียมปืนแล้ว ปิ้ว
อ่ามาตายตรงนี้ เข้าใจตายนะไม่ได้
อืม นี่อยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้เอ๊ะเอาเดี๋ยวสิ เดี๋ยวขึ้นมาลุกลุกขึ้นมานักแสดงดิ ยิงแล้วนะ ปิ้ว อะไร
มาตายข้างบนอีกแล้วชอบตายข้างบน
อืม
จุบจุบ แหมมาจุบมาจุบ
อืม อืม
ปีใหม่ปีใหม่ ข้อดีของนกแก้วซันคอนัวนะก็คือเขาเนี่ย เล่นเล่นอยู่เลยนะเขาสามารถกรีดเมื่อไหร่ก็ได้นะ คือว่าอารมณ์เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากขั้วบวกเนี่ยเป็นขั้วลบได้เลยนะ ภายในเสี้ยววินาทีนะ ดีนะนี่นี่ตอนที่ว่าเขาคึกคะนองนะเนี่ยตอนที่เขาแบบ
ลง
พลังเยอะอะ พลังเยอะ
ลงตรงนี้ ลงมาตรงนี้สิ
พลังเยอะนะพลังเยอะยิงยิงอ้าวโดนปืนจ่อยังไม่ทันยิงเลยชักแล้ว <laughs>
ลงมาตรงนี้สิ อ่ะ
ตายตาย ชักก่อนชักก่อนเอา ชัก
เอาชักก่อนสิ ชักก่อนเร็วเอาไปไหน
โอ้ชักไปถึงนู่นเลยเอา
คึกจังว่าวันนี้หืมเป็นอะไรคึกจัง
นี่
แม่เกาพุงให้อ่ะแม่เกาให้เกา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 หัวได้เกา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  ฟินอะเด็ เกาหัวนะ อืม ใส่ตัง
พองหัวพองหัว
ไหน
ข้อดีของเขานะเขาเป็นไบโพล่านะบางทีเขาเล่นๆอยู่เนี่ยนะเขาสามารถโมโหได้นะนกแก้วซันคอนัวนะ
ไหนใครอยากให้จกพุงจกพุงให้ทีเนี่ย ขออนุญาตจกพุงหน่อยนะจกพุงหน่อยจกพุงจกพุงจกพุง จกพุงขอจกพุงทีสิ